สวัสดีครับ ผมเฮียเหล็กพากินพาเที่ยว วันนี้จะมาเสนอเมนู แกงส้มปลากระป๋องใส่ผักรวมนะครับ ผักของเราก็จะมีผักบุ้ง เป็นผักบุ้งนานะครับ ผักบุ้งยอดแดงๆ แกงส้มอร่อยมากนะครับ พริกแกงจะเป็นสูตรพริกแกงตำเองนะครับ เราจะใส่กระชายนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกระชายก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เมนูนี้กินกับปลาเค็มทอดนี่รับรองว่าอร่อยมากนะครับ ก่อนจะเข้ามาดูวิธีการทำก็ ฝากกดติดตามช่องของเราเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ แกงส้มปลากระป๋องใส่ผักรวม เมนูบ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีพระเอกของเราปลากระป๋อง มะละกอ ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง นี่เป็นผักบุ้งนานะครับ ผักบุ้งยอดแดง เราจะใช้ปลากระป๋อง1กระป๋องนะครับ วันนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องแกงของเรานะครับ พริกแกง ตำเองครับ ตำแบบง่ายๆเลยนะครับ ของเราไม่มีอะไรมากครับ ก็มีพริกแห้ง หอมแดง กระชาย แล้วก็กะปินะครับ ในส่วนของกระชายนี่ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่สูตรของเราที่ทำกินเป็นประจำเราจะใส่กระชายนะครับ มาดูวิธีการตำเลยนะครับ เราก็จะใช้พริกแห้งลงไปตำก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อให้พริกของเราละเอียดง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็โขกโขกจนพริกละเอียดแล้วเราก็จะใส่ กระชายกับหอมแดงตามลงไปนะครับ แล้วเราก็ตำให้ละเอียด โขกโขกเข้าไป พริกเราละเอียดได้ดีแล้วเราก็จะใส่กะปิตามไปนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปตำด้วยนะครับ ใส่ลงไป2ตัวนะครับ กระป๋องนี้เรามี4ตัวใส่ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวไว้ใส่ตอนแกงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะละลายน้ำพริกแกงในหม้อนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้ติดไฟนะครับ ก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครก แล้วก็คนพริกแกงให้เข้ากันนะครับ พริกแกงละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณ1ถ้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ น้ำนี่เราก็ใส่ตามความเหมาะสมนะครับ ตามผักของเรานะครับ ผักมากผักน้อย เสร็จแล้วเราก็มาตั้งแก๊ส ใส่มะละกอลงไปเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่ามะละกอสุกยาก เราต้องใส่มะละกอก่อนนะครับ ก็คือใส่ผักที่สุกยากๆลงไปก่อน ก็เป็นมะละกอกับถั่วฝักยาวครับ อันนี้ผักนี่เราไม่จำกัดนะครับ ใครมีผักอะไรก็ใส่ผักอันนั้นได้นะครับ ใส่ได้ทุกอย่างครับ จะเป็นดอกแค ผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งแล้วแต่เราเลย ผักรวม เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ผักบุ้ง กับผักกาดขาวนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวรอให้มันยุบก่อน เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อนะครับ รอให้เดือด พอเดือดแล้วผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำลงไป แล้วขั้นตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ปรุงรสก็ปรุงง่ายๆนะครับ ก็มีผงนัวผงแซ่บนี่แหละครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ แกงส้มของเราจะเน้นไปที่หวานนะครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย น้ำมะขามเปียก น้ำปลานี่เราไม่ใส่เยอะครับ เพราะในพริกแกงเราใส่เกลือลงไปแล้วครับ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมให้เข้ากัน ปิดไฟ พอเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะครับ ว่าเป็นจังได แซ่บบอ นี่เราก็ปรุงตามชอบเลยนะครับ หลังจากรสชาติถูกใจแล้ว เราก็ใส่ปลากระป๋องที่เหลืออีก2ตัวลงไปนะครับ ถ้าใครชอบกินปลากระป๋องเยอะใส่2กระป๋องก็ได้นะครับ ตอนนี้เราใช้แค่กระป๋องเดียวพอนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูประหยัดนะครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณมากนะครับ ใช้ผักที่เราปลูกเองเก็บเองจากหลังบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำเดือด ก็เป็นอันเสร็จ แกงส้มผักรวมปลากระป๋อง เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดปลาเค็มนะครับ กินคู่กับแกงส้มนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เฮียเหล็กพากินพาเที่ยว ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ